เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินระยะนี้เงินทองไหลมาเทมา ทั้งจากงานหลักงานเสริมเลยทำให้คุณสามารถเก็บหอมรอมริบได้มากขึ้น เรื่องของการงานช่วงนี้ทุกอย่างลงตัว งานต่างๆเป็นไปตามแผนที่วางไว้ รอคอยอะไรอยู่ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเร็วๆนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหว ลองพูดคุยศึกษาดูใจไม่เสียหายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน มีเงินหมุนเวียนค่าใช้จ่ายคล่องตัวดี หากรู้จักการวางแผนแล้วทุกอย่างก็จะดีมาก เรื่องของการงานมีแนวโน้มเจองานหนัก งานหิน งานโหด ต้องใช้พลังเยอะมากในการจัดการ ขอให้คุณสู้ รับรองว่าฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ทั้งสองคนจะมั่นคงต่อกันเหมือนเดิมในทุกๆวัน ส่วนคนโสดยังมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรัก รอสักพักแล้วจะเจอเองสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามาก ทั้งงานประจำและงานที่ทำอยู่รวมไปถึงงานพิเศษอื่นๆอีกด้วย เรื่องของการงานคุณยังดวงดีต่อเนื่องความสำเร็จความสมหวังยังปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆ งานที่ทำเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้จะมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันบ้าง แต่คุณทั้งสองก็ผ่านไปได้ ส่วนคนโสดระยะนี้โสดไปก่อนดีกว่า เพราะถ้ามีใครเข้ามาก็จะทำให้คุณปวดหัวเปล่าๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธของการเงินด้วยความสามารถและความภาคเพียรพยายามคุณจะหาเงินก้อนใหญ่เข้ากระเป๋าได้ในไม่ช้า เรื่องของการงานหากคุณทำงานด้วยความละเอียดอ่อนและรอบคอบไม่ใจร้อนเกินไปผลงานออกมาดีสมดังใจหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักหนักแน่นมั่นคงจริงจังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดตอนนี้ไม่มีอะไรให้ลุ้นแถมยังต้องวนเวียนอยู่กับเรื่องงานเป็นหลัก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน คุณจะเมคมันนี่ได้ดังใจหมาย เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะแก่การสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างยิ่ง เรื่องของการงานดวงกำลังมาแรงแซงโค้ง แผนงานต่างๆที่เตรียมการไว้ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างมีความซื่อสัตย์ใจรักเดียวใจเดียว ส่วนคนโสดตอนนี้ มีเสน่ห์มากๆ หากใครเห็นก็อยากทักมาพูดคุยทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันศุกร์มีโชคลาภจากการทำงาน ดังนั้นถ้าใจสู้ไม่ถอยทุกอย่างก็จะดีและมีเงินทองไหลเข้ามาอย่างมาก เรื่องของการงานสามารถจัดการงานต่างๆได้ดี แต่หลายสิ่งหลายอย่างจะต้องใช้เวลาในการทำถึงจะบังเกิดผลสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสบายๆชิลๆถึงจะเหวี่ยงวีนกันบ้าง แต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้ลงจากคานอยู่บริหารเสน่ห์ไปก่อนก็แล้วกันนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้มีเงินหมุนเวียนคล่องตัวแถมจะมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงานดวงมาฟ้าเปิดตอนนี้พลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีงานที่เคยทำให้คุณหนักใจ ก็แปรเปลี่ยนมาประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังมีความสัมพันธ์กันดี ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกว่ารักกัน ส่วนคนโสดยินดีกับคุณด้วย เพราะอีกไม่นานจะมีคนเข้ามาครอบครองหัวใจแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ